โอ้ยละนอ นับแต่องค์บทโทไทยพิญโยยานเสด็จจากปรินิพพานได้เปดพรรษาทวนทวนประมวลไว้ ได้ ล่วงลง แล้วล่วง มา โอ้ โอ้ย นา นอ โอ้ย โอ้ยนา พระอรหันต์ทั้งหาได้มาถาปนาอุลังคธาตุซ่อมแปลงไม้บรรจวดถีหัวอกพระพุทธเจ้าไว้อยู่ที่ผู้กำขาแค้มไก่ฟังคงเมื่อตกลงแปลงซ่อมเสร็จดีทวนทีได้ทำการพิธีจารึกเขียนใส่ไว้ล้านทองให้เรื่องเล่าเพื่อสิเป่าประกาศให้ศรัทธาไทยส่วนบุญให้หูเรื่องก้อนคุณศรัทธาเกิดมงคลซอยกันวน มาดูแลสืบแปลงลายบ้านตามอุลังคณิธานใส่ลานกองไว้เก็บไปในเมืองกวงนครหลวงกวงใหญ่ สาเกตนครบ่อนไว้ปางนั้นสืบต่อมาฮอดสมัยราชาเจ้าอาโศกมหาราชพุทธศักราชลำได้สามร้อยกว่าปีจึงได้นำเบาลั่นห้องนี้จากสาเกตนครไปตกสมัยต่อมา สู่ลังกาเมืองไต เมื่อพระพุทธาจารย์ได้ไปลังกาจึงหลอกต่อคัดลอกได้จึงนำพายเพ่นมาถึงเมืองอินทปัตกัมพูชาทินสถานเดิมเขาจนว่าพระโพธิสัตว์เจ้ากษัตริย์ลาวผู้เป็น ใหญ่ ได้คัดลอกต่อไว้เวียงจันทน์คุณสืบต่อมาอุลังกธาตุนั่นนาบอกเล่าเป็นตำนานบอกสถานการณ์บ้านเมืองให้เฮาหูเมืองร้อยเอ็ดพักตูก็มีแล้วพุทธกาลปางก่อน เมืองสาเกตนครเคยเจริญก้าวหน้า นอมาแล้วตั้งแต่หลังคอยฟังเรื่องแม่นต่อไป ชาวไทยเอ่ย เด้อ ละนา